อย่าได้สร้างนายนาว่าพ่อแม่ย่ามตัวมีเด้อโยมเด้อ อย่าได้หนีปะว่างยางหันหลังเจ้า อย่าลืมข้าวยังหน่อยคนอ่อยกอดกอม ขึ้นเมื่อหอมในแจมสองข้างพ่อแม่เฮา เจริญพรพอออกไม่ออกทั้งหลาย การที่เฮาได้ดูแลพ่อแม่เฮา ได้เลี้ยงดูพ่อแม่เฮานั้นถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ดังที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสมงคลไว้ก็คือมาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคารมุตตมัง การบำรุงพ่อแม่เฮานั้นเป็นมงคลอันสูงสุด การที่เฮาได้เลี้ยงดูพ่อแม่เฮานี่ ให้เลี้ยงด้วยความเต็มอกเต็มใจของเฮา เป็นหน้าที่ของเฮาอย่าสิเลี้ยงพ่อแม่ด้วยความที่จำใจบางคนนี่จำใจ จำใจคำว่าจำใจเฮ็ดบ่เต็มใจนั่นเอง ผลที่ตามมามันแตกต่างกันบางคนนี่ด่าพ่อด่าแม่ของเจ้าของทั้งคำพูดคำจาที่ออกมาก็โอ้เฮ็ดให้พ่อแม่เฮาเสียอกเสียใจ ญาติโยมทั้งหลายเอ้ยเฮาเฮ็ดกับพ่อกับแม่เฮาจังไดเฮาก็ได้จังซั่นเด้ เมื่อเฮาลูกเฮาเกิดมาแล้วลูกเฮานี่ล่ะสิด่าเฮาต่อไป แตกต่างกับคนหลายคนอาตมาขออนุโมทนา กับญาติโยมทั้งหลายบางคนนี่โอ้เฮ็ดกับพ่อกับแม่เพิ่นนี่เพิ่นบอกเพิ่นจาคำม่วนม่วนกับพ่อกับแม่พ่อแม่อยากไปไสก็ไปนำพ่อแม่อยากเข้าไปวัดไปว่าก็พาพ่อแม่ไปเฮ็ดจังไดให้พ่อมีความสุขเพิ่นก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่ เฮ็ดอย่างเต็มอกเต็มใจ นั่นคือเพิ่นได้ตั้งอกตั้งใจได้ตอบแทน คนที่ตอบแทนพ่อแม่เฮาได้คือเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูเพราะว่าพ่อแม่เฮานี่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเฮาแล้ว แม้แต่ชีวิตพ่อแม่ก็ให้เฮาได้นั่นคือเป็นบุพการีเลี้ยงเฮามาก่อน เฮาได้เติบใหญ่เข้ามาแล้วอาตมาเห็นหลายคนนี่ อยากได้ทรัพย์สมบัติสมหยังของพ่อของแม่ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ขึ้นโรงขึ้นศาลพุ่นนะ ว่าอยากได้บางคนบ่บ่มีทรัพย์สมบัติบ่อยากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรอก ญาติโยมทั้งหลายเอ้ยร่างกายเฮานี่ละที่สมบัติที่พ่อแม่ให้เฮามาเป็นสมบัติอันล้ำค่าเด้เฮาขยันเฮาก็ได้เฮาขี้คร้านเฮาก็บ่ได้เด้ทรัพย์สมบัติเพราะว่าเฮามี อาการสามสิบสองอยู่แล้วเฮาก็เฮ็ดเอานะนั่นคือสมบัติอันยิ่งใหญ่ ที่พ่อแม่ให้เฮา การที่เฮาได้ดูแลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ จะคือกับหลายๆคนนี่ ยามพ่อแม่ตายไปแล้ว ทำทาหาอาหารดีๆไปให้เพิ่นกิน เคาะโลงศพพร้อมเด้ปลุกเพิ่นพร้อมพ่อแม่มากินข้าวเลือลูกหามาให้แล้ว แต่ในตอนที่เพิ่นมีชีวิตอยู่นั่นนะมีแต่มีแต่เพิ่นหาให้เฮากินแม่นบ่ มีแต่เพิ่นเอิ้นเฮาเด้บางลามากินข้าวแม่อีหลามากินข้าวแม่เพิ่นเอิ้นเฮาตลอดเวลา ในขณะที่เพิ่นมีชีวิตเฮาก็ฟ้าวเห็นได้คุณโยมเอ้ย อ่าบ่แม่นเพิ่นไปแล้วก็ไปเคาะลงศพอ่าทำหน้าที่ของเฮาพ่อแม่เฮานี่เพิ่นเป็นคนที่โอ้ยเป็นคนที่เป็นคนที่ ยิ่งใหญ่ สำหรับลูกทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูก ด้วยเหตุนี้เองญาติโยมเอ้ยคำอีสานบ้านเฮาที่ว่า อย่าได้สร้างนายหนาว่าพ่อแม่ย่ามโตมีเด้อ อย่าได้หนีเป่าว่างยางหันหลังเจ้า อย่าลืมข้าวย่างหน่อยค้นอ่อยกอดกอมคืนเมื่อหอมในแจมสองข้างพ่อแม่เฮาคำว่าคืนเมื่อหอมในแจมสองข้างพ่อแม่เฮานั่นหมายความว่า ไปดูแลเพิ่นแน่นะอย่าปล่อยให้เพิ่น อยู่ผู้เดียวหลายเงาเงา ย่ามพยายามที่สองทางว่าย่ามไหนน้อลูกสิมาหานั่นเฮาต้องรีบทำเนโยมเด้อนั่นขณะที่พ่อแม่ มีชีวิตอยู่อาตมาขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายเด้อที่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่ขอเจริญพร